ยาสีฟันอีฟนะครับวันนี้จะมาพูดถึงยาสีฟันอีฟทำไมต้องยาสีฟันอีฟนะครับ มาพูดเรื่องสรรพคุณก่อนดีกว่าไหมนะครับหลายคนถามมานะครับว่าเมล็ดกัญชงนะครับ มันทำให้เสพติดไหมมึนเมาไหมอะไรไหมนะครับ จะบอกเลยนะครับว่าเราใช้สารสกัดจากเมล็ดกัญชงจริงนะครับแล้วก็ เราใช้ในส่วนผสมที่ปลอดภัยนะครับไม่มึนไม่งงไม่เสพติดนะครับแล้วก็ไม่มีฤทธิ์ไม่มีผลต่อสมองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเรามีเลขที่จดรับแจ้งอย่างถูกต้องตามอย.นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าปลอดภัยนะครับเราดึงแค่สรรพคุณนะครับแล้วก็สิ่งดีๆใน เมล็ดน้ำมันกัญชงมาใช้แค่นั้นเองนะครับแต่เราไม่ได้นำมามอมเมาหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับไม่เกิดฤทธิ์ทางสมองนะครับรับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ว่าเมล็ดกัญชงเนี่ยครับเรานำมาสกัดนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์มากมายเลยครับ เมล็ดกัญชงเนี่ยเขาจะไปลดเรื่องของน้ำลายนะครับก็คือ ทำให้น้ำลายลดลงนะครับแล้วก็ เมื่อน้ำลายลดลงนะครับแบคทีเรียก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะแบคทีเรียส่วนมากจะมากับน้ำลายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน้ำลายลดลงแบคทีเรียก็น้อยลงแบคทีเรียน้อยลง ว้าว เมื่อน้ำลายไม่บูดถูกไหมครับน้ำลายลดลงนะครับแบคทีเรียลดลงก็ไม่เกิดอาการน้ำลายบูดนั่นเองนะครับเมื่อไม่เกิดน้ำลายบูดก็ปากไม่เหม็นนะครับกลิ่นปากก็จะหอมสดชื่นนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเมล็ดกัญชงนะครับเขาจะมีสารสกัดมากมายซึ่งเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็จากที่ผมใช้มาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะขายไม่ใช่เพราะขายแล้วบอกว่าเขาดีนะแต่ผมใช้จริงถูกไหมครับแล้วก็ใช้แบรนด์อื่นๆมาจริงด้วยนะครับแบรนด์อื่นๆนะครับตัวฟองของเขานะครับจะ เวลาเราแปรงฟันเนี่ยนะฮะก็จะเกิดฟองตรงขอบปากนะครับทำให้ตรงนี้แสบแล้วก็ร้อนนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับก็จะเกิดอาการปากแดงมุมปากแดงนะครับแล้วก็รู้สึกแสบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับตั้งแต่ใช้มาเนี่ยโอ้ก็ รู้สึกว่ายังไม่เกิดอาการนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้สำคัญนะครับ สูตรของเขาเลยนะครับก็คือไปเคลือบฟันนะครับทำให้ฟันไม่เหลืองนะครับก็คือไปป้องกันพวกชากาแฟอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ฟันเหลืองนั่นเองนะครับเมื่อเขาไปเคลือบป้องกันนะครับก็ไม่เกิดอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ ช่วยรักษาแผลในช่องปากด้วยนะครับแล้วก็รากเหงือกฟันเนี่ยแข็งแรงนะครับเมื่อมีอาการปวดฟันเนี่ยเขาจะลดอาการปวดได้ด้วยนะครับบางคนใช้อมเกลือนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับแปรงฟันด้วยอีฟก็ดีขึ้นได้ครับ